พี่คะเอาข้าวคลุกกะปิอันนี้หนึ่ง
ขนมจีนนะคะ
ค่ะ
ตัวเองทานหมูได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้คือน้ำอะไรคะ
อัญชันมะนาวโซดาค่ะ
อันนี้คือ
บ๊วยโค้กค่ะ
กินด้วยกันเหรอคะ
รวมกันใช่ค่ะบ๊วยดองนะคะ
โอเคเอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่เคยกินอันนี้ค่ะ
เป็นบ๊วยโค้กปั่นนะคะ3อย่างนะคะ
ค่ะ
234 บาท
ค่ะสแกนจ่ายค่ะ
มาเที่ยวเหรอ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะข้างนอก
ได้ค่ะเดี๋ยวไปส่งให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาหารมาแล้วค่ะน่ากินมากบริกับโค้ก เปรี้ยวเค็มรู้สึกเผ็ดๆแต่ว่ารสชาติค่ะข้าวคลุกกะปิสวยมากสวยแบบนี้ได้ยังไงอ่ะมีอันนี้หมูด้วยมีเยอะมากเลย มีกุนเชียงจะหวานๆนิดนึง หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดอร่อยค่ะหอมหอมมันมัน อร่อยค่ะสวยมากอ่ะจริงๆไม่บอกกินคนเดียวกินไม่หมดแต่ว่ารู้สึกว่าสวยอ่ะก็เลยอยากจะอันนี้อาจจะเป็นน้ำยากะทิเคยกินอันนี้หมิงอ่ะมีปลาเหรอคะไม่เคยกิน อันนี้ก็ไม่เคยกินไม่รู้คืออะไรค่ะมาลองชิมดูว่าอร่อยไหมกินยังไงอ่ะอันนี้ <laughs> กินเป็นแบบนี้เหรอ อร่อยค่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้หวานหวาน นุ่มๆหวานหวานเหมือนมะละกออันนี้ไม่รู้รสชาติคืออะไร หวานมากค่ะมีถั่วลิสงเหรอคะใช่มีถั่วลิสงอันนี้มีหมิงอ่ะไม่รู้จักกินได้ไหม อันนี้หมิงไม่เอาไม่เอากินไม่เป็นละอันนี้ค่ะอาจจะคือมิงมิงหงหง อันนี้คืออะไรคะ ยอมแล้วค่ะกินน้ำยากะทิดีกว่าค่ะอันนี้มาเขือเทศหรือว่ามาขุเทศมะม่วงเทศเหรอมาเทศม่วงจำไม่ได้แล้วกินแบบนี้ก็ได้เหรอคะ อยู่ที่จริงแบบนี้ยาวใหญ่กว่าผักอะอร่อยมากแต่ว่าแบบนี้ไม่เคยกินอันนี้คือน้ำยากะทิ อร่อยค่ะมีอันนี้ด้วยอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้กินได้เหรออันนี้หวานหวานนะหวานแบบธรรมชาติธรรมชาติมีรสชาติแบบเขียวๆด้วยกินด้วยกันเหรอกินด้วยกันจะไม่มี ก็มีนะมีรสชาติแบบหวานๆนิดนึงหมดแล้วค่ะ